Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติมเกม Arena Breakout ในราคาถูกคุ้ม ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็กเกจที่ร่วมรายการ รับไปเลย เหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิต หรือสามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด 10 เดือน พร้อมบริการเติมเกมอีกมากมาย สามารถเติมเกมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูกเติมคุ้มเติมไวเติมได้ 24 ชั่วโมงต้อง Richman Shop เท่านั้น มาครับคนดูก็ตักมาอยู่ในด่านที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมว่าแล้วไอ้เหี้ยตูลืมมาที่ผ่าตัดมานี่เอง ก็ว่าแล้วเหมือนลืมอะไรบางอย่างนะครับเหมือนจะมีคนอยู่ด้านข้างเรานะครับผมแต่จังหวะนี้ ผมอายุน้อยซอยคนนะฮะ แตกหนึ่ง แตกสอง
อะไรวะ
สวยจัดสวยจัด ตายสองอะนะเข้าหัวไปสอง ไม่ก็หนึ่งนี่แหละจำไม่ได้แล้วตะเกีย แต่มีอีกมันยังไม่หมด
ใครยิงวะ มันอ้อมอยู่นะมันอ้อมอยู่นะ
เฮ้ยสมจริงนี่ว่าอัปเดตซีซั่นใหม่สมจริงดีไว้เวลาชนกระสอบปุ๋ยมัน หักให้เองว่ะ
ตาย
อันนี้สำรวยยิง
ช่วยหน่อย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 
โอ้สำรวยเก็บหมดเลย อย่างตึง แป๊บนึงกำลังไปมันมาสองตัวป่ะ
ใช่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 
เชี่ ยมันอ้อมมาไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเอ้ย
ลมหักปีเลยวะ
กำลังได้ที่เลยช็อตตะกี้ ขอเก็บหมวกก่อน ไม่มีหมวกเล่นไม่ได้
พี่ตัวนี้เจ็บมาแล้วพี่ตัวนี้เจ็บมาแล้วโดนระเบิดไปสองลูกเจ็บแล้วจะตาย มันไม่ใช่ไปลูกนึง
ดักแม่งอยู่ เชี่ยไล่มันหน่อยไล่มันนะ
มันมาหากู
กำลังไปปิดกำลังไปปิด มันหายไปไหนแล้ววะ มันออกมาด้านหลังป่ะเนี่ย
ข้างหลังอยู่ข้างหลังหน้าผมหน้าผมหน้าผมสองตัวเลย
เชี่ยกำลังอ้อมไปปิดหลังมันถ้าไม่โดนกูไม่โดนยิงตายอะนะ
รอมันดักจริงนะพี่
นั่นแหละเสียวเหมือนกัน เชี่ยแล้วมันมาจริงแล้วมันมาจริงครับ
จะพา ผมไม่มีหมวกด้วยประเด็นเนี่ยมันน่าจะเก็บศพเอง
รู้แล้ว เราแค่เปิดประตูฝั่งหนึ่งดักฝั่งหนึ่งก่อน
เก็บศพเบอร์สามอยู่
มันดักกูแท้ๆ
มันลืมเปลี่ยนกล่องยาเหี้ย แล้วเปลี่ยนก็เอามาน้อยเกินอีก
เอาดิ แล้วช็อตนี้ต้องดักมันกระโดด มันอยู่แถวๆหน้าประตู เอาดิอย่าไปออกอ่ะเอาดิ อยู่ได้ทั้งวันน่ะ <laughs> ไม่รีบครับ
เชี่ยแม่ง
ผมอยู่กับพี่ได้ทั้งวันครับผมไม่รีบครับ
กูระเบิดไอ้เหี้ยหลบไม่ทัน
เห็นหัวไปแล้ว
ผมระเบิด
มันปาระเบิดใส่เองเหรอ
แต่สองลูกตายหาไปแล้ว
ไอ้ตะเกียเห็นหัวมาแล้วแต่ไม่รู้มันโผล่มาหายิงมองเองหรือยิงมองพี่
ตายหาไป ผมไม่กล้าไปยิงกับมันคือผมไม่มีหมวกไงผมเลยมีหัว
เฮ้ยมันหลบอ่ะมันหลบอยู่ตรงเนี้ย ตรงนี้มันมองไม่เห็นน่ะแต่เห็นว่ามันวิ่งเว้ยแต่มันยิงไม่ได้ มันมุมอับ
มันไปเอาศพ มันไปเก็บศพอยู่พี่มันเก็บศพอยู่
เจ็บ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 
2 เม็ดเมื่อกี้คุณทวน
เดี๋ยวยิงวิ่งหรือกูวิ่งช้าเป็นแลมโบ้แม่งเลยเอาไหม เล่นมันเลยไหม เอาตายหมดแล้วเหรอ
รออะไรพี่ก็บอกอยู่ว่าโดนระเบิดตายอ่ะ
โอ้โหเพิ่งรู้ว่าไม่รู้ว่าตายหมดแล้ว เอาดิเอาดิ
เมื่อกี้ผมจะวิ่งชาร์จแล้วมันปาระเบิดกบผมวิ่งไปไม่ได้ โดนมันต้องวิ่งไปก็โดนมันยิง
แป๊บนึงขอนั่งเล่นดีๆก่อน
ระวังนะพี่ผมเห็นหมวกอวกาศตัวนึง ผมเห็นหมวกไอ้แปดตัวนึงไม่ใช่อวกาศหรือเปล่าเดี๋ยวแวบนะ
สวัสดีครับน้อง
หน้า จะจบอยู่ มีซับตัวนึงนะพี่ระวังนะ ตัวขาว
ไอ้เหี้ยปืนดีดกูจะซูมแม่งกระโดดปืนดีด
ทุกคนครับกูลืมข่าวแบบนั่นเอง
ตามนั้นเลยอะน้องชาย
อ้าวชิบหายถึงแล้ว
ไม่อะ ด้านนี้รู้แล้ว ว่ากระโดดยิงไม่ได้แต่อยากลองอ่ะหายิงบอดเอาปืนมาลองก่อน
ไปยิงก่อนได้ไหมอ่ะ ผมขอยิงก่อนได้ไหมทำ quest อยู่ เชี่ย
สิ่งที่ฉันต้องการกับบอทอะเหรอมีอย่างเดียวคือเกาะอ๋อไม่เอาละ เฮ้ยแต่ AKM แม่งแพงดีว่ะ แพงกว่าที่กูใช้อีกอะ <laughs> ผมต้องแต่ง AKM ยังไงวะเนี่ยปืนบอทดีกว่า
เขาวิ่งป่ะ
มาวิ่งมาวะ
มีคนวิ่งป่ะ ก่อนหรือเปล่า
โอ้ยไอ้เหี้ยคนไอ้สัตว์
เฮ้ยตายตรงไหนอะ
ตรงบันไดเลย
โอ้ยไม่เห็น โอ้อะไรวะนึกว่าตายด้านนอก